สวัสดีค่ะทุกคน Season of Flight เดินทางมาถึง quest ที่สามกันแล้ว วันนี้ก็มาดูกันนะคะว่า เออเราจะได้ทำงานอะไรบ้างนะคะในวันนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องไปรับ quest กันก่อนนะคะ กับไกด์เอ้ยไกด์ไกด์นะ ไกด์ของเรา <laughs> โอเค กดรับ quest ได้เลย เหล่าระฆังได้หายไปอย่างลึกลับ เฮ้ย จะทำยังไงดีเนี่ย งั้นประตูก็เปิดออกไม่ได้นะสิ ทำยังไงดีนะ หายไปไหนหมด เจ๊เจ๊นี่นี่ มาดูทางนี้ Come on come on นั่นนั่น ตรงนั้น เฮ้ย ไอพวกนกบ้า เอาระฆังไปหมดแล้ว โห เฮ้ย ตายจริง งั้นต้องมาช่วยกันหน่อยแล้วล่ะ ให้ทำอะไรเนี่ย นี่นั่งตรงนี้นะ ช่วยเก็บระฆังให้หน่อย ได้เลย อ้าว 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 เพื่อน เพื่อนนั่งไปแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ที่จริงทุกคนต้องมานั่งตรงนี้นะ มันจะมี เอ่อ แท่นให้นั่งตรงนี้นะคะ แต่ว่าคือเพื่อนเขานั่งไปแล้วนะคะ เราก็กดปุ่มนี้ได้เลยเนาะ เพื่อที่จะได้แบบไปช่วยเพื่อนเขาเก็บนะคะ อืม มันจะได้แบบมีการต่อเนื่องเนาะ โอเค คือเราต้องไปช่วยเพื่อนเขาเก็บนะคะ เพราะว่าเรานั่งไม่ได้นั่งคนแรกนะ เซ็งเลย ซึ่งเหล่าระฆังมันก็จะมีสัญลักษณ์สีฟ้าๆนะคะ เป็นรูปดาวสีฟ้าอันเล็กๆแบบนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งของเขา ก็จะมีอยู่โซนบริเวณตรงนี้เนาะ ตรงพื้นที่ลอยฟ้าตรงนี้ ซึ่งเพื่อนๆเขาก็จะเก็บกันอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บทางฝั่งนั้นกันก่อนละกันเนาะ จะได้แบบว่าไม่เสียเวลานะคะ มาเก็บทางนี้กัน แล้วคือดาวสีฟ้าเนี่ยก็สีเดียวกับก้อนเมฆเลยนะคะ เห็นไม่ค่อยชัดเลย พยายามที่จะกดปี๊บนะคะ หรือว่ากดโฮกเนาะ เพื่อให้ดาวมันเห็นได้ชัดขึ้นนะคะ เราจะมองเห็นตำแหน่งได้ชัดขึ้นนั่นเอง โอเค ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าสมมติ เอ่อ อาจจะไม่เห็นตำแหน่งของระฆังทั้งหมดนะ เพราะว่ามามีผู้เล่นคนอื่นเขาช่วยเก็บนะคะ แล้วก็เราต้อง ก็เลยต้องทำไปกับเขานั่นเองนะ โอเค ตรงนี้ก็ Mission Complete เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเสร็จเรียบร้อยได้เลย โห ตอนนี้ระฆังกลับมาเหมือนเดิมหมดแล้ว ประตูของเราก็ได้เปิดขึ้นนั่นเอง ประตูก็นำทางไปสู่ ประตู อื่นๆนะคะ ประตูด่านอื่นๆ ซึ่ง quest ที่หนึ่งกับ quest ที่สองก็จะเป็นประตูด่านที่เท่าไหร่นะ ด่านที่สองกับด่านที่หนึ่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า วันนี้ เขาจะพาเราวาร์ปไปตรงจุดไหนบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นด่านที่เต็มไปด้วยแบบก้อนเมฆเยอะแยะไปหมด แล้วก็เพื่อนๆก็จะงง ไม่ใช่เพื่อนๆดิ เราก็งงด้วย <laughs> เราก็งงเหมือนกันว่าแบบเออ ไปทางไหนอะไรยังไงนะคะ แบบว่า ดูแบบว่า มีเต็มไปด้วยก้อนเมฆนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราบินตาม เส้นสีดำๆนี้ไปกันนะ มาเริ่มกันที่ พื้นที่นี้กันก่อนนะคะ ก้อนเมฆกลายเป็นสีเขียวแบบนี้ก็เดาได้ไม่ยากเลยนะคะ ก็ด่านที่ห้านั่นเองนะคะ Golden Wasteland เราก็จะมาโผล่ที่ตรงไหนกันมาดู โอ้ เราก็มาโผล่กันที่เรือ Forgotten นะคะ เจ๋งมากเลย นี่ สะดวกต่อการเดินทางนะคะ เราไม่จำเป็นต้องนั่งเรือเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะ เออ ก็เป็นการเดินทางที่สะดวกดีเหมือนกันนะ ก็คือแบบว่ามาด่านสองก็สามารถไปแบบด่านอื่นๆได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยนะ โอเค ตรงนี้มีเทียน เก็บแป๊บ ต่อไป รู้สึกว่าจะมีประตูด่านอื่นด้วยนะคะ เอ่อ มาทางขวามือแล้วกัน ตรงนี้มีหิมะ ด่านที่มีหิมะงั้นเหรอ ก็ต้องเป็นด่านที่ สี่นะคะ แต่ว่าไม่รู้จะไปโผล่ตรงจุดไหนเหมือนกัน มาดูพร้อมกันเลย ว้าว ตรงนี้นะคะ เราก็มาโผล่ที่ ถ้ำเฮอร์มิตนะคะ โห พระ ดวงอาทิตย์สวยมาก เจ้าพระจันทร์นะ ดวงอาทิตย์สวยมากนะคะ ตรงนี้อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันนะ ขออนุญาต อ่า เข้าไปเก็บเทียนนิดนึงนะคะ <laughs> คือเราว่ามันสะดวก สะ- สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับ แบบว่าสายฟาร์มอะไรแบบนี้เนาะ ก็คือ เราสามารถจะมาที่ด่านสองนะคะ แล้วก็สามารถไปฟาร์มตามด่านต่างๆได้เลยนะคะ อืม ดีมากๆเลยอะ โอเค ตอนนี้เราผ่านไปสองด่านแล้ว มีตรงไหนอีกบ้างนะ ไปดูกัน เอ๊ะ เริ่มงงๆ เรามาทางขวามือกันดูค่ะ โอ้ ตรงนี้มีกองเทียนด้วย ว้าว ตรงนี้นะคะ ก็ก้อนเมฆเปลี่ยนเป็นสีม่วงแบบนี้ก็คือ น่าจะเป็นด่านของเจ้าชายน้อยนะคะเนี่ย ด่านที่ก้อนเมฆเป็นสีม่วงแบบนี้ จะเป็นไป เอ้ย จะเป็นไปนะ <laughs> จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ก็คือด่านเจ้าชายน้อยนั่นเอง โอเค สวดยอดไปเลย ต่อมานะคะ ไปกันที่ แมปอื่นกันบ้าง โอ้ ตรงนี้ลมแรงมากเลยนะคะ แบบบินระวังระวังกันด้วยนะ ลมมันชอบตีให้เรากลับออกมาแบบเมื่อกี้อะ โอเค ไปตรงไหนกันต่อ คือคลิปนี้ยาวเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าบินนะคะ แล้วก็งงอยู่ในดงเมฆ ไม่ใช่อะไรเลย <laughs> เอ้า ตรงนี้ไม่เคยไปอ่ะ อ๋อ เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้มี น้ำตกอยู่หน้าทางเข้าแบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็มา วาร์ปมาที่ด่าน Sanctuary นะคะ ก็สำหรับสายฟาร์มอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ประโยชน์จาก พื้นที่นะคะ map ของ Season of Flight ได้เนาะ ในการแบบวาร์ปไปตามจุดต่างๆนะ เราว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำ quest ที่สามกันด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับในคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน quest หน้าว่าเขาจะให้เราทำอะไรกันบ้างนั้นก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย